สวัสดีครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านทุกคนนะครับ วันนี้ผมปลูกง่ายๆเกษตรในบ้าน ขอเชิญ <laughs> เพื่อนๆมาปลูกสาคูขาวกันดีกว่าครับเพื่อน ปล่อยมุกแต่หัววันเลยนะ โอ้ ก็พอดีนะเพื่อนผมได้ไปซื้อไอ้ สาคูนะเพื่อนมันสาคูขาวครับ แต่ตอนนี้มันไม่ขาวนะเพื่อนเพราะผมเอาไปปลูกในกระถางแล้วมันขึ้นเขียวๆแล้ว สาคูมันมีอยู่3ประเภทนั่นเพื่อน ถ้าเป็นสาคูขาวแบบที่ผมถืออยู่เนี่ย ก็จะเป็นสาคูที่นิยมนำมาต้มรับประทานนะเพื่อน ก็สมัยเด็กๆจำได้ก็ เคยได้กินสาคูเนี่ยเพื่อน มันต้มกินมันก็อร่อยดีก็เลยว่ามันก็ โตขึ้นมาแล้วก็อยากได้พันธุ์มันมาปลูกมั่ง หาไม่ค่อยได้ครับเพื่อน พอดีวันนั้นไปเจอคนก็เอามาขาย กิโลนึงมั้งแต่ผมซื้อมาไม่ถึงกิโลหรอกซื้อมาแค่ ไม่กี่หัวเองซื้อมาขอมาทำพันธุ์แต่ผมไม่เคยปลูกกันเพื่อนผมก็เลยลองอยากมาปลูกดูว่ามันเอามาปลูกในกระถางอะไรได้หรือเปล่า ปรากฏว่ามันก็ปลูกได้นะเพื่อนนะ ก็คือที่ผมซื้อมานะผมจะเลือกเอาหัวที่เขายังไม่ได้โดนตัด ตูดกับตัดท้ายนั่นเพื่อน ผมสังเกตดูถ้าโดนตัดหัวหรือตัดท้ายมันจะไม่งอกกันเพื่อน นี่รอยผมฝังไว้แล้วประมาณ เกือบเดือนนะเพื่อนตรงเนี้ยฝังไปแล้ว เนี่ยเพิ่งออกมาแล้วเนี่ย แต่อันนี้ออกมาแล้วโตแล้วด้วย นะครับสาคูขาวมัน มีสาคูไทยสาคูขาวอันเดียวกันนั่นเพื่อนแล้วก็มี สาคูพุทธรักษาแล้วก็มีต้นปาล์มสาคูเพื่อนมันจะมีอยู่สามสาคู เมื่อกี้ผมเข้าไปดูในเน็ตนั่นเพื่อนก็บอกว่า สาคูนี่มาจากอเมริกานู่นนะเพื่อนมันไม่ใช่ของไทยนะ มาจากอเมริกาใต้อะไรไม่รู้ โอ้ แต่เนื่องจากความทรงจำสมัยเด็กเพื่อนเอาต้มกินแล้วมันก็อร่อยดี มันก็หวานๆเนี่ยติดตรงที่ว่ามันมีกากใยมากหน่อยเพื่อนมันจะมีเส้นเวลาเราเคี้ยวไปแต่ถ้า เราเคยกินแล้วเราไม่ไปรำคาญเส้นมันก็อร่อยเนี่ยเพื่อนนี่แหละผมก็เลยหาซื้อมาปลูกไว้ เพื่อนออกนอละ วิธีการปลูกก็คือว่าเพื่อนก็ไปซื้อ สาคูมาเพื่อนเลือกเอาที่ไม่ได้โดนตัดหัวตัดท้ายนะ มาปุ๊บเพื่อนๆก็ขุดหลุมเดี๋ยวขุดหลุมไป <laughs> เพื่อนเตรียมกระถางก่อนครับผมกระถางเล็กกระถางใหญ่ก็เตรียมไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอมันโตนะเราก็ย้ายลงดินก็ได้ นี่ผมก็เอามาอนุบาลในนี้ก่อน นะเพื่อนปุ๊บพอเพื่อนซื้อมาใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องล้างน้ำก็ได้เอามาปุ๊บก็เอามานี่เลยลงดินเลย เนี่ย ลงดินก็ง่ายๆแบบนี้เพื่อนเดี๋ยวนี้ เขาลงดินแบบเนี้ยเนี่ยนี่อันนี้ผมแกะ มาจากนี่แหละเอามาถ่ายเพื่อนๆดูวางไว้ แล้วกบดินลงไปนิดเดียวพอนั้นเพื่อนนะ สาคูก็ไม่ค่อยมันไม่ค่อยชอบแฉะอะไรนั่นเพื่อน ถ้าหน้าดินแห้งก็คือรดน้ำพูดง่ายๆ ตัวนี้ แล้วก็นี่เห็นไหมครับเพื่อน อันนี้ผมเพิ่งแงะมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีรากมีอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เตรียมออกเงาแล้วออกต้นแล้วด้วย ก็ฝังไปเพื่อนๆเนี่ยอย่าให้รากมันขาดนะผม เพิ่งถอนมาเมื่อกี้ วางไปเดี๋ยวสักครู่นึงก็เดี๋ยวมันก็งอกมาเองอะตั้งนี้ไว้ แบบนี้ก็ได้นี่ ให้มันก็จะได้งอกมา วางไว้อย่างนี้ นี่ กบดินไปไม่กบไม่ต้องลึกเพื่อน กบไม่ต้องลึกขอยืมดินหน่อย กบไปแบบนี้แล้วก็แบบนี้เพื่อน แล้วก็สักครู่นึงก็รดน้ำ นี่ รดน้ำไปหน่อย เพื่อนรดน้ำ รดแค่พอชุ่มก็พอเพื่อนนะนี่รดน้ำเลย แบบนี้นี่ แล้วต่อมาใช้เวลาผมใช้เวลาประมาณเดือนนะเพื่อนมันก็ค่อนข้างนานนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นหรือว่าเพื่อนๆท่านอื่นอาจจะปลูกได้เร็วกว่านี้ก็ได้แต่ผมที่ผมไม่ได้จดวันเราแต่ว่าผมสังเกตดู มันเดือนหนึ่งแล้วรู้เปล่าว่าประมาณเดือนหนึ่งนะเพื่อนๆเนี่ยถึงจะได้ออกมาสองต้นเนี่ย แต่ถ้ามันติดมาแบบนี้ปุ๊บเราก็ดีใจได้เลยว่าต่อไปเราก็สามารถที่จะแยกเง่ามันได้ครับเพื่อนๆเอาเง่ามันปลูกได้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย เริ่มโตแล้วอันนี้ผมก็ถอนมาจากนี่แหละ ก็โอเคครับเพื่อน สำหรับคลิปนี้การปลูกสาคูในกระถางก็ จบแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายครับผม